ชาวเน็ตแชร์ว่อนภาพและคลิปของสาวเบลล่าราณีโดยอ้างว่าถ่ายโดยวิลชวิณ ช่วงนี้สาวเบลล่าราณีจะดู in love สุดๆ กับหนุ่มนักธุรกิจตระกูลดังวิลชวิณ หลังเปิดใจเล่าถึงความรักครั้งใหม่ในรายการสามแซ่บ ทำเอาแฟนๆ ทั่วประเทศต่างก็เขินและฟินไปตามๆกัน กับความหวานของทั้งคู่ และล่าสุดบนโลกโซเชียลมีเดีย เอ็กซ์ ได้มีการแชร์คลิปและภาพที่เชื่อว่าถ่ายโดยหนุ่มวิลชวิณ พร้อมกับข้อความชวนจิกหมอนว่า มุมมองของคุณวิลที่มองแฟนคือน่ารักมาก และคลั่งรักมาก ถ่ายรูปให้แฟนมีแต่น่ารักน่ารักสวยๆ เอ็นดูจริงๆ รู้มุมสุดๆ ประโยคที่ว่าคนที่มองเราบ่อยจะถ่ายรูปเราสวยที่สุดก็น่าจะจริง ทางนี้ความสัมพันธ์ของสาวเบลล่าและวิลชวิณ เริ่มขึ้นอย่างน่ารักจากการพูดคุยโดยบังเอิญบนเครื่องบิน หลังจากเครื่องบินดีเลย์และได้รู้ต่างก็เป็นคนไทยเหมือนกัน ความสัมพันธ์ก็ค่อยๆพัฒนา ทำให้แฟนๆต่างก็เอาใจช่วย และแอบลุ้นให้คู่นี้หวานกันไปยาวๆ